ค่ะพี่น้องป่องปายที่ฮักแพงสุมังสุแจค่ะพี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คอดพาอีกมื้อนึงค่ะ บรรยากาศมื้อ บุญแจกข้าว ค่ะ เตรียมกับข้าวกับปลาไว้ใส่ผ้าข้าวพระค่ะตามมาเบิ่งมาชมกันค่ะ
แป้งซะก่อนบ่เฮ้ย
จ้าเอาแป้งมันออกก่อน
พอเฮ็ด
ค่ะ
เฮาเฮ็ดเฮาอันถิ่มลงมันอยากติดกันเนาะโอ้
จ้า
อันสร้าง
จะบ่เหนียว
สร้างกระเทิน เห็นว่าบ่ลอยบ่ลอยกูก็เฮ็ดคือกัน ตัดห้อยกันบ่แบกออกลงไปมันอยากติดกันบัดนี้
กูคือบ่อยากลอยบ่
โอ้ยมันก็ติดกันตัวเองว่าเป็นปั่นเป็นตอนเป็นตอน
เออตอนไผตอนมันอยู่อ่ะ
มันก็อยากติดตัวเองว่าโอ้เขาบอกกูบ่แกงบ่ตัวเองมันจะกำมันก็ดีขึ้นมาแล้วว่าเออ
เห็นไหมมันติดกันอยู่คน
มันอยากติดกันเฮิงมันจังลอยน่ะนะนางว่ามันลอยมันลอยขึ้นมาเป็นอันอยากติดบ่ต้องได้ดึงอันได้ดึงออก
จ้า เออดึงออก
เพราะว่าเฮาปั่นอยู่
โยงมาเลยนะ ยกใส่เตาค่ะ
ไปน้ำที่ได้ร้ายเนี่ยมันจะบ่ได้เอาแต่เนื้อ งามเนาะ
กะทิใช่
คนเดียวอยู่แน่นะ เนื้อลายอยู่ได้นี่
อ่ะ มาหรือยังคะ
ไปแล้ว
โอเคบ่อย่าดิ ประมาณนี้เนาะ
อืม
เนาะ
อืม
ใส่ใส่ล่ะใส่
จาน
เอาใส่อันนั้นไว้ซะก่อนจังใส่จานไปได้เลย
อืม
เออสามกันเอาสามกันเบาน่ะนะก็สิว่าเอาใส่ลงมือใส่ครึ่งหนึงนะตัวสิใส่อันนั้นนะ
อวบลงโลดมือเอกอวบลงโลด
แบงๆออก
เออ
เออหอมบ่แซ่บเนาะ
หอมถืออยู่เนาะ
แซ่บ
พ่ออยู่อยู่บนที่พ่อทำนี่
เออเพิ่นว่าเบิ่งสะก่อนมาจึงปรุงเวลาบ่
บ่เทิมบ่นี่จังมาคนใหม่
บ่ได้คนหลายอะนะคนเทื่อน้อย
ป้านี่ล่ะ
เออเอาไป
เอาของมาปิดไว้
ปิดไปสักวันเนี้ยปิดประตูเท่านี้ไว้
เด้อปิดเด้อ
ประตูไว้
ปิดประตูเนี่ยปิดประตูสักวันเอาใส่เย็ดเอาใส่เย็ด
เปิดท้ายอยู่
สายโลดซิมโลด
จับขึ้นมายกขึ้นมาพี่ลูก
เป็ดมึงดูมันซี่มึงดูมันเนี่ยจะว่าเขาวันนี้
เปิดไหมเปิดไหม
แต่นะว่าถ้า ถ้าเกิดว่าตำแล้วพัดแบบนี้แล้วเอาพริกเอานี่มาตำยังคักนะบริเนาะ มันได้กินง่ายนะ แบบนี้นะไผบ่กล้ากัดพริกหน่วย
ผัดปลาร้า มันก็จะไปเอิ่นฮะ
บัดนี้
เกินแล้วมานี่ห้าม
เขาใส่ ปลาทูเขาเจ้าซอยหอมแดงใส่
เป็นสีแดง
เขาเจ้าเฮ็ดเพียงเขาเฮ็ดเพียงเขาเอิ้นว่า
ไปใส่
ดับเลย
นี่นี่น่ะกระบองกระบอง
โอเค ห้องนี้จากมันสกลรังซีแห้งนี่นี่เขาอย่างมันบ่ไก่กันเลยเปิดได้ยัง ปิดตัวนั้นปิดตัวนั้นฟ้าน่ะ นั่นแหละน่ะปิดปิดปิด
ไม่แตกนั่นบ่สุกคัก
มันบ่สุกคักคันให้ทุกคัก
ไม่เปื่อยก็มีแต่ไม่เปื่อยใหญ่
เนาะจะว่าไง คันให้ทุกคักกัน
ต้นนี่ก็อยากสน ต้นมันสวนด้วยว่า
อันนี้อ้อมบอนเด้อพี่น้อง อ้อมบอนใส่นังงัวนังควาย
บ่ได้ว่าใส่หม้อบ่ใส่น้ำเค็มค่ะ
บ่ แล้วก็ใส่หม้อน้ำอยู่ เอาพื้นผักใส่ ใส่หอมใส่อันนี้ ใส่เบิดใส่เบิด
บดไว้ใส่ขวด
เออไว้ใส่ขวดขี้ปลาน้ำก็ได้ เอา น้ำนี่บ่ต้องหวานหรอกเนาะข่อยว่า คันอ้อมบอนนะใช้น้ำร้ายแล้วมันก็บ่แซ่บ
ในมะกอกด้วย
มีไข่
สาวขึ้นมาเบิ่ง
บอน
สาวขึ้นมาเบิ่งแหน่
สาวขึ้นมาเบิ่งหน่อยเอ้า
สาวมะกอกในมะกอก
ในมะกอกเอานี่ไข่มันนี่ ไข่มัน มันอ้วนตัวอยู่มันจังแซ่บ
โอ้ยบ่เห็นมันเป็นอาย
ตำหวานข้าวกำค่ะ
เนาะมีใส่มะพร้าวใส่น้ำตาล
เนาะ จักแล้วบัดนี้นะ
ว่าไปละว่า
ไว้ดอก เป็นเล่น พอดีมันบอกเอ๊ะ
เอาจิ้มพี่น้อง
เอานะ หมอลำพญาม่วนแท้
จะนวลบ่
เอาเทลงคุณยายจอมสีขึ้นแล้วเขาว่าข่อยเอายองยองยอง
กวาดลงมา
เขาซื้อชมซื้อเขากำเนาะดำดำ
เขากำตำใดกะบ่ขาว
เขากำบ้านปากใต้เขาเรียกข้าวดำนะนี่นะ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำใส่เยอะๆเลยคนทีเดียวเลยเอามือนะนุ้ยเอาถุงยางใส่เจ้าเสลิงเสลิงเสลิงเออ
ถุงยางมา
บัวทั่วไอ้ถุงน่ะจ้า คอยมักซอยเลย
บ่ว่าข้างกูคน
เออเห็นนั่นน่ะนุ้ยเอ้ย
เอามาเฮ็ดซะกัน
ฮะ บ่เขาบอกเขารุ่นน้องเขาคิดวิชาให้ เพื่อว่าเขาเป็นเขาใต้หมู่เขาคำว่าประเด้งว่าเขากันว่า
อย่าฟ้าว
ว้ายหามันตายไปที่บอกได้ ไปที่เลี้ยวเห็นความตาย
บ่บ้านเฮาบ่มีตาย
บ่ใส่น้ำหอยใส่น้
ใครรู้จักว่าตายวันไหนบ่ได้เขาทำข้าวดำข้าวว่านนั่นแหละ
ว่าอีบ่แรง
เอาอีกเอาอีก
มาโรยแรงเลยมาโรยแรงว่าพื้แรงว่าพื้ เพื่อคือว่า
จักเวว่ายัง
อันกำลังเรื่องว่าพี่นางเจ้าเวลาดาบอกเว้นดามันผันพื้อเหรอด้วยเรา แปลว่ายังพันพื้อก็แปลว่าเป็นยังมาสินะภาคอีสานเฮาภาคใต้เขาก็ว่าพันพื้อ
อ๋อ ภาษาใต้
ภาษาใต้
วันละคำ
วันละคำ
อันพื้อ
บ่จะนวดอีกคนนวดอีกคนมันแข็งเลยเอาหนู
จะมาก็มาการนวด
นิดนึง
เอาให้เราไทยซะก่อน
มาโลดเก็บโลด
ของดีเมืองอีสาน
ของดีเมืองอีสานมันแก้วค่ะ
แก้วเมืองอุบลนี่
มันแก้วเมืองอุบลของกระพ่องบ่
ของเฮานี่
บ่โอ้ย
ลูกเฮา
อย่าเอาเขาใส่ด้วยยาแดงด้วย
จ้า
ไข่เฮามาหา
บ่ตัวเลยเอามา
เลยเอามาก็เลยมาใส่ปลาเขาให้เรา
หมอ
ของ
อุ้ยเป็นตะแสบเลย น่าอร่อยจังเลย อย่าเอาร้ายจะนั่งเอาจะน้อย
มันจะฝากเอลี่คอยถอดเสื้อปะ
มาสอน
โยวาจา โนทินาทิเนสรติมาตันติหิตวานาเนกวิปิธานิตุปันตวานิโมขังสุขังนาทิกัมเมยนะโล สัพพัญโยมหากรุณิโกนาโถ หิตายะสะ โอ ภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต
แล้วหามันมาโอ้มาเฮ็ดงานอยู่พี่
โอ้
วันตรายโย สุขี เทียงคา ยุโกภาวะมิวา สถานะโสภะกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุจาจากาตาอุตาลาภาลัญจะภิกขุนามาโนปะทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปะกันติ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัจจยานุโนตระอาจาริยุปกาลาจามาตาปิตาจายาตากาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวัฏนาราปิจาธัมมมาราชาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายามโมเมตตามานุสจามาจานาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปะกาตานิเมสุขังสติวิทังเตตุขิปมาเปทะโวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจาขิปะหังสุระเพเกวตันุปาทานาเสดานังเกสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานาโตภะมานาสันตุสัพพทาเทวยะทัสสะโตภะเวภะเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินามาลาระวันตุโลกาสังฆตุจาวิริเยสุเม
ขึ้นมานั่งหาวแต่มื้อนี้ แต่ละมื้อมัน
ไปตะกี้เขาว่าจะมาคืนทีนี้หมอสั่ง
ว่า
หมอเขาว่าเขาเป็นอันนี้เขาว่าให้นอนพักผ่อน
เลยนอนเด้อเนาะ
นอนพักผ่อนคือน้องพัก
โอ้ฟังเดี๋ยวฟังหมอเนาะ
เขาว่าให้มาพักผ่อนแผลก็จะดีไว้ มันก็จะบ่ลุกลามว่าจะบ่พักผ่อน โรคอันนี้มันได้โรคอันนี้มันบ่ได้มันหลีอยู่ในร่างกาย พักผ่อนจะอ่อนให้แต่เบี้ยมันเป็นมาแบบนั้น
มันไป เพื่อหัวเพื่อหมอปลาเขาดูข้าง
หิวนอน ลูกคอยว่าแม่ก็จะมาเศร้าจะไปเลี้ยงงัวเดี๋ยวเธอจะเออเบื่อหัวให้มันเลี้ยงให้เลี้ยง จะทำเอาเนี่ย
นั่นแหละควรนั่นน่ะเอาไปแม่
ไม่นี่ กินน้อยไม่กูกิน
เอา
ตาที่ล่างเลย
เอาไว้ทายเขาไม่ได้หาวเลย เลี้ยงอาปากตาเขียวอยู่จ้ะ มาสั้นซะก่อน ขาแล้วมาสั้นซะก่อนเขียว
ค่ะ บุญแจกข้าวหายายจอมศรีโพไซเฮา ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปค่ะลูกหลาน ก็เก็บสิ่งเก็บของค่ะในมื้อนี้ ซอยกันคนละไม้ละมือ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมค่ะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกความฮักแพงที่มีให้กับช่องลิลลี่ คนผู้หายเสมอเสมอค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย